เวรกรรมมีจริง แถมสมัยเนี้ยยังส่งผลไว ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น เมื่อมีหนุ่มคนหนึ่งชอบยิงปลาด้วยปืนหนังสติ๊ก โดยลูกดอกที่ใช้ก็มักจะปักที่หัวของปลาทุกครั้ง จนวันนี้โดนเข้าซะเอง จังหวะขึ้นลำเตรียมยิง หนังสติ๊กที่รั้งลูกดอกขาด แล้วก็ตุก พุ่งย้อนกลับ เสียบเข้าที่ข้างจมูกขวา ทะลุออกหลังกกหู สภาพไม่ต่างจากที่เคยยิงหัวปลา เจ้าตัวเชื่อ ถึงเวลาเวรกรรมมาเอาคืน พร้อมลั่นวาจาต่อจากนี้ไปขอเลิกเด็ดขาด ไม่ยิงปลาอีกตลอดชีวิต และถ้ารักษาตัวจนหายดีแล้ว จะขอบวชอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เมื่อมีชายคนหนึ่งถูกลูกดอกเหล็กที่ใช้ยิงปลา พุ่งเสียบเข้าที่ใบหน้า จนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส ถูกนำส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ย่านบางพลีสมุทรปราการ ตรวจสอบในห้องฉุกเฉิน พบนายวิไลอายุ 49 ปี นอนอยู่บนเตียง ที่ใบหน้ามีเหล็กเส้นปลายแหลม ยาวประมาณ 40 เซนติเมตร เป็นฉมวกลูกดอกที่ใช้ในการยิงปลาด้วยปืนหนังสติ๊ก เสียบคาอยู่ที่บริเวณข้างจมูกฝั่งขวา แล้วทะลุออกกกหูด้านหลัง นายวิไลเล่าว่าที่ผ่านมาชื่นชอบการยิงปลาด้วยปืนหนังสติ๊กเพื่อเอามาทำกิน หรือขายเป็นค่ากับข้าว และในตอนที่เกิดเหตุก็ยิงมาได้แล้ว 5 ตัว แต่ในขณะที่กำลังเตรียมยิงปลาเพิ่มอีก อยู่ๆหนังสติ๊กที่ใช้รั้งลูกดอกดันขาดทำให้ลูกดอกเนี่ยพุ่งออกจากปลายปืน ทีเนี้ยที่ปลายลูกดอกอ่ะจะมีสาย PE ที่มัดไว้ แล้วมันก็ดันเกิดพันกันอีก ทำให้ลูกดอกกระตุก พุ่งย้อนกลับเสียบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง จนทะลุศีรษะ ดีนะที่ไม่ตาย นายวิไลยังบอกต่ออีกว่า การบาดเจ็บครั้งเนี้ย ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่เขาเอาคืนผมแล้ว เป็นเวรเป็นกรรมที่ผมเคยทำไว้ เคยไปยิงหัวปลาไว้ ทำให้ได้รับเวรรับกรรมในครั้งนี้ และหลังจากนี้หากรักษาตัวจนหาย ตนเองเนี่ยจะขอบวชชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และจะเลิกยิงปลาตลอดชีวิต และจากบุญวาสนาที่หวิดตาบอด หรือถึงขั้นเสียชีวิตในครั้งนี้ที่รอดมาได้ ส่วนหนึ่ง เชื่อว่ามาจากบารมีของเหรียญท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อพัดคุ้มครอง และอีกส่วนหนึ่งมาจากความดีที่ตนเองออกไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและสังคม เพราะตนเองเนี่ยก็เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิแห่งหนึ่ง และยังฝากเตือนถึงเพื่อนๆนักยิงปลาว่าให้ดูอุทาหรณ์เคสตนเองเป็นการเตือนสติกับการออกไปยิงปลา แล้วเพื่อนๆล่ะ เชื่อไหมว่าเวรกรรมมีจริง และเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยบอกเล่ากันได้นะครับ และท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกวัน hizmovie สวัสดีครับ